ไปไปโอดิโอหยอกเขานะทุกคนเดี๋ยวนี้อืมธนดลก็แบบ ยิ้มแก้มแตกบุ๋มไม่ไม่รู้เหมือนกัน มีความรู้สึกว่าธนดลเวลาไปเล่นด้วยหยอกอะไรอย่างเงี้ยนางจะยิ้มแก้มแตกยิ้มคือแบบ อืมมีความสุขอะยิ่งโดนด่ายิ่ง happy คนคนนี้ ว่าน้องแล้วหนึ่ง ก็โดนโดนไปปลายแกงไงจะให้เลี้ยงเลี้ยงทั้งร้านก็เอาสิ ทั้งวงก็แกงเขาก็เล่นไปยกลังมาเลยค่ะ อืม มีเหรอ จะสู้ไปไปโอดิโอ ไม่มีค่ะ ไม่มีทาง ไปไปโอดิโอเรามัน number one อยู่แล้ว ไม่มีใคร <laughs> สู้เธอได้ น่ารักมากทุกคนวันนี้เขาเล่นกันน่ารักมากหยอกกันเก่งดูสิ หยอกกัน อืม
ใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจเธอจะรักได้หรือเปล่า ขอให้เจ้าภาพจงเจริญครับมีความสุขสุขีมั่นมากๆนะครับผม โอ้โห มาเด้อมาเด้อ มองทุกเรื่องราวที่สองเราได้ผ่านแม้ทุกสายตาที่มีเธอมองมาใจมันน่าไปคิดผิดรู้ดีว่าไม่มีสิทธิ์มีบ้างไหมสักนิดที่เธอจะคิดเหมือนฉันดวงอาทิตย์ไม่เคยได้ชิดเคียงดวงจันทร์เอาในใจมันไม่ตรงกันไม่สักครั้งไม่อยากเป็นแค่เพื่อนกันไม่หวังและปีศาจว่าขอที่ได้ไหมเราเป็นมากกว่านั้น จะพูดออกไปคงเสียเธอไปหรือเปล่า ภาวนาให้เรื่องราวมันเราเป็นจริงได้ไหม
ตัวอย่างตัวอย่าง
ให้วันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อนเธอไม่ไหว ก็ในใจมันคิดไกล ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความจริงจะเป็นยังไงจะได้รู้ความในใจเธอจะรักได้หรือเปล่า โอ้ยเป่าสักครั้งเนาะกองเบียร์อย่างดอก
ตัวอย่างตัวอย่าง
ช่วยกันแล้วกันครับ วันนี้ทั้งใจ คงเป็นเพื่อน ไม่รู้ว่าเธอจะคิดยังไงแต่เก็บไว้ก็คงเสียใจไม่ต่างกันถ้าหากว่าเพื่อนคนนี้กลายเป็นเพื่อนที่ไม่ดี พรุ่งนี้ความ ริงจะเป็นยังไงเธอได้รู้ข้างในใจเธอจะรักจากนี้ไป
จัดให้แล้วนะครับเบียร์สามลังให้กับปายออดิโอนะครับเป็นคนจริงครับคนจริง
แถวบ้านผมเรียกลังเปล่าเปล่าแบบไม่มีอะไรเลยครับ
เอามัน ตัวอย่างก่อนตัวอย่างก่อน
อ่ะ น่าจะออกมาอีกครับน่าจะเป็น เบียร์จริงๆแล้วใช่ไหมครับต่อไป
ยังยัง วันนี้ใครร้องได้ช่วยไปไปร้องให้ดังที่สุดนะครับ
แอบยิ้มเมื่อเธอดีใจ แอบทุกข์เมื่อเธอเสียใจ หัวเราะและร้องไห้ ไปกับเธอ ทุกครั้งแม้เธอจะไม่หันมาฉันยังเฝ้ามองทุกวันได้เฝ้าดูห่างๆนั้นก็ยังพอใจ ไม่หวังให้เธอมีใจ ไม่ห่วงที่เธอมีใคร ไม่ ไม่ต้องการร้องขอ ได้เพียงอยู่บนพื้นดินพื้นเดียวกับเธอก็พอฉันมีความสุขอยู่กับฝันของฉันเท่านี้ ที่นอกสายตา ของเธอตั้งไกล ฉันนั้นก็ทำได้แค่มองจากตรงนี้ แต่ฉันยังรอสักวัน เธอหันมองผ่านทางนี้ แค่สักวินาที เธอเห็นฉันคนนี้ในสายตา เธอ